<laughs> ใช่ใช่หนูชอบกินตำบักหุ่งมาก
นานะนานะคนดูมาแล้วเปลี่ยนเสียงเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดีจ้า
โอ้ยเสียงกระตุกแจกของโชคดีอยู่ได้อีกไม่นานแน่คิดเหมือนผมไหมฮะลูกพี่ยาว
อะไรยาวกันล่ะลูกพี่ใหญ่
แม่มันก็ต้องไปเชื่อของคุณลุงละสิแล้วรู้ไหมอะไรของผมใหญ่
อ๋อจรวดใช่ไหมจรวดจรวด
อ๋อใช่ใช่ใช่จรวดของผมเองแล้วคุณเอมิลี่ล่ะชอบใหญ่หรือชอบยาวกันล่ะฮะ
อ๋อชอบ
ชอบกู
อุ้ยผัวเข้ามาแล้ว
เฮ้ยเอมิลี่คงวัตชิวาบอกอยู่แล้วมันบอกว่าดูนนออกจากบ้านโดยพลการ
ดึกประโยคหลายภาษา เอ้าคุณนาน่าไปร้องแทนเขาแล้ว
อยากทำให้เกรซหึงเล่น
แม่คุณนาน่าก็อยู่ดีๆไม่เป็นสินะ
ก็ดงเขาลงเธอแล้วมันสนุกดี
ตัวมันเริ่มแปลกๆแล้ว
อ๋อที่มันเป็นมหาสมุทรนะ
ใช่อันมหาสมุทรแปลกซิกฟิก ไปเลย เสียงกล้องโอ้คุณนานะขอบคุณสำหรับไมค์อันใหม่นะแม่งหนักกว่าเดิมอีกเสียงไม่โคตรก้องเลย
ไหนไหนไหนเสียงกล้องจริงเปล่าอะเรือ
ไหนเสียงกล้องเหรอ
มันก็กล้องอยู่นะคุณเจ้าของช่อง
ไม่เป็นไรหรอกเพราะยังไงช่องเราก็ไม่ได้เน้นคุณภาพอยู่ละมีแต่เบียวๆนะ
เฮ้ยคุณเจ้าของช่องเสียงพัดลมเข้านะ
ก็มาเลยครับไอ้กาถุงหัวดำร่มกูยาวกว่าไข่มึงอีก
ปักคุณเอมิลี่ขึ้นจรวดผมดีกว่ามันใหญ่นะ
เฮ้ยดูชอบทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะขอปฏิเสธ
เอ้าจรวดผมก็ฟรีดิ
ฉันขึ้นจรวดนายได้นะนะนะ ขอโทษยอมเฉยเจ้านี่หาเรื่องตายนะ ไม่ต้องมางาทุกวันนี้ทำไมเจ้าไม่ลงคลิปก็ดูครูสั่งงานนี่ไม่แต่งานกลุ่มงานกลุ่มแล้วเพื่อนก็มาทำงานที่บ้านนะมันจะมาที่ไหนไปภาคคลิปแล้ว ไม่โกรธนะ
โอเคคุยกันเฉยๆว่ามันยาวหรือมันใหญ่อะ
ประเด็นไม่ใช่ว่ามันยาวหรือมันใหญ่แต่ประเด็นหลักๆก็คือทำไมมึงไม่ชงกาแฟให้กูกินตอนเช้า
นี่คือเหตุผลของมึงที่มึงแทงขี้ตาตื่นมาตามกูกลับบ้านเนี่ยนะ
เอาอีเมียนี่ดิมันก็รู้ว่ากาแฟมันอร่อย
ใช่สิกาแฟมันอร่อยกว่าฉันนี่เอากินตามไปสิกาแฟไปเลยไม่ต้องกินฉันหรอกชี้มันตุ๊บป่องลองกอง2 บาท
อะไรวะนะ
เฮ้ยได้ข่าวว่าจรวดมึงใหญ่อะ
ก็พอตัวฮาฟู
โอ้ยโอ้ยเจ็บกระตุกฟูหน้ามึงอะ
เอ้ย สยองไหม
โอ้โอ้ดูผิดไปแล้วโอ้โอ้
เสียงตายหดหูมากไม่เป็นไรนะผมมาช่วยแล้วไปเลยอันแฟกทอริบัม
โอ้ยเจ็บจังเลยเหมือนแมงวันกัดไข่
อย่าท้านะเดี๋ยวกูจะกัดไข่มึง
ได้ไปกินได้กูต้มไว้เต็มตู้เย็นเลย
อะไรเต็มตู้เย็นเหรอครับพี่
ก็ความรักที่ผมให้คุณยังไงล่ะครับ
เฮ้ยเขินตูดบิชเลยค่ะ
เฮ้ยดีครับคุณบักกะเรสไม่ทราบว่าชอบ
ชอบแค่ใหญ่ๆค่ะ
เฮ้เดี๋ยวนะเสียงคุณนะเนี่ย
จริงเหรอคิดมากเปล่า
เป็นไม่ได้นะครับเนี่ยแต่ก็ไม่ได้คิดมากอย่างเดียวนะคิดถึงคุณด้วย
หยอดขนาดนี้จีบเราเลยไหมคะ
แต่ผมใหญ่อย่างเดียวนะ
ไม่เป็นไรค่ะเราชอบใหญ่ๆ
อ๋อลูกพี่ใหญ่ช่วยลูกพี่ยาวด้วย
ลูกพี่ยาวทำอะไรเขาโกรธกับเนี่ย
ลงแค่หิวแล้วไปกระโดดกัดขาเข้าไง ทีแรกก็นึกว่ามันจะอร่อยรสชาติดีมันหมูเด้งแต่กัดไปกัดมาไม่โคตรเค็มเลย
โถลูกพี่ยาวน่าสงสารจัง
ไม่ต้องห่วงนะลูกพี่ยาวผมมาแล้วว้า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 วสวัสดีครับ ลูกพี่ยาวเหนื่อยลูกพี่ยาวหิวข้าว
มึงกัดขากู
เราแค่หิวข้าวลุงวิทย์ไปแล้วอ่ะ
อีแก ไม่นะลูกพี่ยาวไอ้คนชั่วทำร้ายคนแก่
เฮ้ยมาเด้รีบไปนั่งกูจะกลับไปกินเมียเฮ้ยหลานระวังทับทิมเฮ้ยหุบปากแต่ว่าหลานระวังทับทิม
คุณลุงคะหนูมาช่วยแล้ว
ไม่คลิปก็ช่องกูเนี่ยละบินแน่
พี่ชายช่วยหนูด้วย
แป๊บนึงนะน้องเม็ดเกตพี่มาแล้วแล้ว จะช่วยยังไงเนี่ย
ว้าวว้าวว้าวได้เวลารวมพลัง Powerpuff Girl
Let's go
งุยเท่มากเลยค่ะได้ละหนูจะตายเลยค่ะ
พวกแกไม่รู้จักโมโจโจโจพวกนี้ซะแล้ว
โอ้ยน่ากลัวจังเลยบัตเตอร์คัพขออีกรอบ
จัดไปลูกพี่บลอสซัมไอ้กูรู้นะว่ามันขู่อะ
แล้วแป๊บนึงนะป่านนี้นี่ผมมาแล้ว
บับเบิ้ลอีสัตว์
สวยบัตเตอร์คัพสวย สวยกูตายแทนโอ้ใหม่ ไอ้หมูโจโจโจตูดดำเนาะ
มึงว่าอะไรนะ มึงมาได้เลยกูขี้เกียจพากคลิปแล้วมึงรู้ไหมมาถึงเวลาแล้วกูรู้ไม่ได้แรงเนี่ยเฮ้ยอยู่ข้าวอ่ะที่เหลือมึงอย่ามาล้อกูว่าตูดดำอีก
ไอ้ตูดดำเอ้ย
มึงว่าอะไรนะ
ลูกพี่ยาวลูกพี่ยาวตรงนี้มาแอบเร็ว
ว้ายตายตายตายสะดุดก้อนหินว้าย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 อีแก
ไอ้คนชั่ว
ใครนินทากูวะว้า ว้าว้าเจ็บจังเลยเฮ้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 ยกูขี้เกียจพากแล้วมึงรีบมาตายตายดิ
อย่างนี้ก็ได้เหรอพี่ ไม่เหลือใครเลยน้องมาเกรตก็ตายพี่ยาวลูกพี่ยาวก็หาย
เออมุมนี้ดีสุดๆเลยใหญ่มาก ให้ข้าบอกเจ้ากี่ครั้งฮะเฮ้ยขอโทษครับพี่